สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HA Auto Review ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe กรุณากดเลยเพราะจะมีรีวิวรถรุ่นใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆ วันนี้เรามาพูดถึง สองพันยี่สิบหก Isuzu V-Cross รีวิวสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจกันครับ สำหรับ Isuzu V-Cross หรือในบางตลาดเรียกว่า D-Max V-Cross เป็นรุ่นพิเศษของรถกระบะที่เน้นทั้งสมรรถนะบนทางวิบากและการใช้งานในชีวิตประจำวัน โมเดลปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับโฉมภายนอกให้ดูทันสมัยขึ้น เส้นสายด้านหน้าและกรอบกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแรงและโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบเลดใหม่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่อาจมีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมชุดไฟท้ายและสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถดูลงตัวยิ่งขึ้น มิติภายนอกของ V-Cross เวอร์ชันปัจจุบันในบางตลาดมีความยาวประมาณ ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร ความกว้างราว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งให้ความสมดุลระหว่างพื้นที่ภายในและการควบคุมในถนนทั่วไป ห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยขึ้น วัสดุภายในใช้วัสดุเกรดดีเบาะนั่งสบายพร้อมตัวเลือกตกแต่งพรีเมียมในรุ่นสูง หน้าจออินโฟเทนเมนต์อาจมีขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การเชื่อมต่อ ยู เอส บี หอลายจุดระบบเสียงและการจัดวางคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งาน ในส่วนของเครื่องยนต์รุ่น V-Cross ปัจจุบันใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบเทอร์โบพร้อมระบบ Direct Intercooler ซึ่งให้แรงม้าในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดราว สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สำหรับระบบส่งกำลังมีทางเลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ส่วนรุ่น สี่คูณสี่ มีระบบขับเคลื่อนครบพร้อมโหมดลุยสำหรับทางวิบากระบอบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control รวมถึงระบบช่วยขึ้นทางชันและระบบช่วยลงทางชัน สมรรถนะของ V-Cross รุ่น สองพันยี่สิบหก เมื่อใช้น้ำหนักเบาและเส้นทางทั่วไปจะให้การขับขี่ที่มั่นคงและแรงบิดที่ดีเมื่อกดคันเร่งในจังหวะฉับพลัน ระบบโหมดลุยช่วยให้การผ่านทางดิน ทรายหรือพื้นลื่นเป็นไปได้ง่ายขึ้น พร้อมการกระจายแรงขับเคลื่อนให้ล้อที่มีการยึดเกาะดีที่สุด ระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยในการปีนทางชันในขณะที่การขับในเมืองก็ยังให้ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างจากรถกระบะทั่วไป เมื่อขับเดินทางไกลบนทางหลวงจุดเด่นคือแรงบิดสูงทำให้การเร่งแซงเป็นไปได้ราบรื่น ในเรื่องการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง รุ่น V-Cross อาจอยู่ในช่วงที่ไม่โดดเด่นเท่ารถยนต์นั่งทั่วไป แต่ในฐานะรถกระบะที่มีสมรรถนะสูง ตัวเลขอาจอยู่ราว สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรตามที่มีข้อมูลจากตลาดบางประเทศ ซึ่งเป็นค่าคร่าวๆขึ้นอยู่กับรุ่นขนาดล้อสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุก ระบบความปลอดภัยใน V-Cross ก็ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยมากขึ้น รุ่นสูงมาพร้อมถุงลมนิรภัยห่อลายจุด ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบช่วยลงทางชันในบางตลาด รุ่นสูงมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เสริม เช่นระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนรถขณะถอยหลัง และกล้องมองภาพรอบคันรายงานรีวิวของ What Van ระบุว่า V-Cross รุ่นท็อปมีที่นั่งหุ้มหนังเบาะผู้ขับปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศแยกโซน และโหมดลุยออฟโรดในตัว จุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก V-Cross คือการผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์ที่ดุดัน ความสามารถในการลุย และความสะดวกสบายในการใช้งานทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่รองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในเส้นทางยากลำบาก ข้อจำกัดอาจเป็นเรื่องขององค์การขับขี่ในเมืองแคบๆ หรือการจอดเพราะตัวรถมีขนาดใหญ่ และในสภาพที่บรรทุกหนักหรือใช้เท้าคาเร่งสุดอาจรู้สึกว่ายังไม่แรงพอเท่า เอส ยู วี หรือรถกระบะสมรรถนะสูงบางรุ่น จากรีวิวจากผู้ใช้งานบางรายในอินเทอร์เน็ตกล่าวว่าเครื่องยนต์ดีเซลของ V-Cross มีแรงบิดดีและสามารถไต่ทางลำบากได้อย่างมั่นใจ บางคนพูดถึงว่าแรงบิดช่วงต้นดีมากเมื่อเข้าโหมด สี่คูณสี่ ซึ่งช่วยให้ขับผ่านเส้นทางที่ไม่เรียบได้ดี การใช้งานจริงในเมืองอาจรู้สึกว่ารถใหญ่ แต่เมื่อชำนาญกับมิติรถผู้ขับหลายคนบอกว่าสามารถจัดการกับการจอดและเลี้ยวในพื้นที่แคบได้ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu V-Cross เป็นรถกระบะรุ่นที่ครบเครื่องเหมาะกับคนที่ต้องการรถลุยใช้งานจริง และต้องการความมั่นใจในการผจญภัย ถ้าคุณอยากให้ทางเราทดสอบขับจริงในสนามออฟโรดหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่ง โปรดแจ้งมาได้เลยครับฝากกดติดตามช่อง HA Auto Review ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกรีวิวรถรุ่นใหม่ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปขอบคุณมากครับ